จากรายงานการพบเป็ดหงส์ในประเทศไทย พบว่ามีเพียงไม่กี่รายงานเท่านั้นค่ะ และส่วนใหญ่จะพบในระยะเวลาอันสั้น หลายปีก่อนมีรายงานการพบเป็ดหงส์เข้ามาใช้พื้นที่ในนาข้าวของชาวบ้านอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ
ผมใช้ชีวิตอยู่ในเมืองตลอด มีวันหนึ่งกลับมาเที่ยวบ้าน ไม่เห็นธรรมชาติ อยากจะลองมาอยู่ในที่ธรรมชาติบ้าง ก็เลยมาเช่าที่นา ทีนี้ก็มีนกหลายๆชนิดมาลงรวมทั้งนกเป็ดหงส์ ผมก็ รู้ว่าเป็นนกหายาก ก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไง ให้นกเป็ดหงส์ตัวนี้อยู่ที่นี่ลบคำว่าอพยพออกไป
เป็ดหงส์เป็นเป็ดป่าขนาดใหญ่ มีจะงอยปากสีดำขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ แถบบนปีกสีเงินวาวสะดุดตา เป็ดตัวผู้มีส่วนหลังสีดำเหลือบเขียวแกมฟ้าและม่วง ส่วนหัวและลำคอสีขาว มีจุดประสีดำ มีแถบสีดำรอบด้านหลังคอ พาดลงไปถึงด้านข้างของส่วนอก และอีกแถบหนึ่งพาดลงไปด้านข้างของส่วนหาง ขณะบินจะสังเกตเห็นแผ่นหลังส่วนล่างสีออกเทาชัดเจนค่ะ
พฤติกรรมหลักของนกเป็ดหงส์เนี่ยครับ เขาจะชอบที่มีแหล่งน้ำที่ไม่มีหญ้ารกการหากินของเขา เขาจะหากินพวกยอดหญ้า พวก แมลงเล็กๆกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆนั่นแหละคือพฤติกรรมหลักของเขาเลย
ฤดูผสมพันธุ์ของเป็ดหงส์อยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนค่ะ พบทำรังในโพรงต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ใกล้น้ำ วางไข่จำนวน 7-15 ฟองค่ะ ไข่สีงาช้างเป็นมันไม่มีลวดลาย
ตอนนี้เขาฟักไข่ออกไปแล้วนะครับนำลูกออกไปจากรังแล้ว
พื้นที่ของเราตรงนี้ก็ได้ประโยชน์จากการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้ว ถ้าเราไปใช้ในการที่จะดูแลอนุรักษ์นก ซึ่งมันมีหนึ่งเดียวเนี่ยผมมองว่า ประโยชน์มันจะมากกว่าที่ผมจะได้ เราอยู่ในพื้นที่มาตั้งแต่เล็ก ถ้าเราทำประโยชน์ให้พื้นที่ได้ คุณค่าทางเงินเนี่ยมันไม่ได้จากเราจริง แต่คุณค่าทางจิตใจมันจะสูงกว่า ตราบใดที่นกยังอยู่ผมก็จะไม่ทำอะไร
ขนำเป็ดหงส์ที่เริ่มต้นการอนุรักษ์สัตว์ชนิดนี้ด้วยความรักด้วยหัวใจ ได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากมาย จากปีแรกๆที่พบเพียงไม่กี่ตัว ปัจจุบันในอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา เป็ดหงส์เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นพันตัวค่ะ การเริ่มลงมือทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ อย่างการอนุรักษ์สัตว์หรือพืชสักชนิด ล้วนแล้วแต่ต้องใช้กำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์อย่างมหาศาล ความทุ่มเทของชายคนหนึ่งในพื้นที่เล็กๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผ่านความยากลำบากมามากมาย กว่าจะถึงวันนี้ วันที่ยิ้มได้เมื่อเห็นเป็ดหงส์บินกลับที่นอนช่วงแสงสุดท้ายของวัน การอนุรักษ์ที่ดีอาจต้องเริ่มต้นด้วยความรัก เฝ้าฟูมฟักดูแล จนวันนี้นกหายากของเมืองไทย ก็ได้ลงหลักปักฐาน หากิน สืบทอดเผ่าพันธุ์ บนแผ่นดินด้ามขวานที่บ้านเล็กๆหลังนั้น ขนำเป็ดหงส์